เราก็มาเช็คนะคะขบวนรถขาออกสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เราไปสายใต้ด่วนพิเศษ31ตรงนั้นนะคะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่ 14.50 นะคะ ไหนอะชานชาลาที่ ต้องมาดูตรงนี้อีกเหรอ <laughs> ดูชานชาลาตรงไหนล่ะ นี่ต้องมาดูตรงนี้อีกนะคะ31ชุมทางหาดใหญ่ E8 โอเค ตอนนี้ก็เวลา 13.40 แล้วโอ้โหกลับ <laughs> นี่ถ่ายทั้งแบบว่าแบบตั้งแบบนอนไม่รู้จะถ่ายอะไรกันเยอะแยะมากมายนะ ตอนนี้เราก็จะไป รอที่ E8 แล้วนะคะ มะนาวก็ เดินถือ โกโปเมาหมอยไปนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยว นอนรถไฟ ไปหาดใหญ่ต่อหลีเป๊ะ จบที่พัทลุงไปเที่ยวด้วยกันนะคะกับมะนาวก้าวเดินค่ะ อยู่ไหนคะคุณมะนาวอยู่ไหนคะต้องดูคันก่อนเราจะได้ไปถูกเวลาเราขึ้นไปคันที่5นะคะเลขที่นั่ง
37 กับ 39
37 กับ39นะคะโอเค พอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาเราก็ไปคันที่5นะคะที่เรา ซื้อตั๋ว ไว้นะคะเพื่อที่จะไปเลขที่นั่งของเราเย้เย้ รถไฟขบวนใหม่นะคะ เราเดินไป อันนี้เลข4แล้วนะคะ เลข4ยังไม่ถึงนะคะไป5นะคะ5เป็นอย่างนี้นะ Let's go Let's go 37นะคะ37เลขอยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> เลขตรงไหนคุณมนัยอันนี้ ฮะ
เลขอยู่ตรงนี้
เราไป37เลยอะ ยาวไปนู่นเลย
ไหนดู
<laughs> เรานั่ง37นะคะเลขที่นั่ง อึ๊บ ตรงนี้เลยเย่เย่ มะนาวก้าวเดินก็ขึ้นมาแล้วนะคะบนรถไฟขบวนใหม่กรุงเทพ อภิวัฒน์นะคะไปที่ชุมทางหาดใหญ่นะคะเวลา 14.25 จะถึง 7.25 นะคะนี่จะมีเตียงบนนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกางลงมาตอนเวลา 1 ทุ่มประมาณนะคะแล้วก็มีเตียงล่างเตียงล่างก็จะประกอบ นะคะแล้วก็คนที่อยู่เตียงล่างนะคะก็เป็น เลขที่นั่งนะคะจะมีบอกเด่นชัดแน่นอนนะคะของมะนาวเนี่ย สัมภาระของมะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วเพราะมะนาวได้เตียงบนเลขที่37แต่ระหว่างนี้ที่ยังไม่ถึง1 ทุ่มเราก็นั่งไปกับเขาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว1 ทุ่มเราค่อยขึ้นไปนอน พอ 7:30ก็ถึงหาดใหญ่แล้วพอถึงหาดใหญ่เราก็จะต่อรถตู้และต่อเรือไปดำน้ำที่เกาะหลีเป๊ะกันนะคะตามมะนาวก้าวเดินไปเที่ยวนอนรถไฟ ไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะด้วยกัน โอเคเราก็ไปห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำที่รถไฟขบวนใหม่นี้นะคะสะอาดสบายเลยเขาบอก ออกมาด้านนอก ด้านนอกก็มี ที่ทิ้งขยะอ่างล้างมือทิชชู่เพียบพร้อมนะคะ เราก็กดปิ้ง ยังไม่มีขึ้นมานะคะเขาก็มีน้ำให้เลยนะคะ1คนละ1ขวดน้ำรถไฟ 14.50 ก็ถึงเวลา รถไฟเคลื่อนขบวนออกจากชานชาลาแล้วนะคะตรงเวลาเป๊ะมากเพราะฉะนั้นถ้าใครมาช้ากว่านี้ก็ตกรถไฟแน่นอนมีอะไรทานบ้างคะ
ตอนนี้มีนี่ค่ะ อาหารจะมีตามเซตเลยอะค่ะ
มาดูนะคะมีเซต A เซต B
ใช่ค่ะ
เซตอาหารเช้าก็มีนะคะ มีแบบของกินเล่นก็มี
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นอาหารกินเล่น อาหารนี้จะเป็นเซตอาหารเช้า แต่ตอนนี้เราก็บริการให้ค่ะ
อ๋อ มีอาหารฝรั่งด้วยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเอาข้าวหมกไก่
ใช่ค่ะ
มาเสิร์ฟกี่โมงคะ
แล้วแต่คุณผู้หญิงเลยค่ะ
ค่ะกี่โมงคะ
พอ6 โมง
6 โมงโอเคค่ะ
ข้าวหมกไก่ที่หนึ่งนะ
ค่ะ รถไฟขบวนใหม่ก็มี ที่ชาร์จแบตแบบนี้เลย สบายสบาย มีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วยอันนี้ข้างล่างก็จะเป็นฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวข้างบนเราไปดูว่าเป็นแบบไหน
ใช่ข้างบนจะไม่
เราจะไปหาอะไรดื่ม กดครั้งที่3ปึ้ง กดครั้งที่3ปึ้ง โอ้โหหลายครั้งกดครั้งที่4อันนี้เราจะเดินไป
ตลอดไปที่
ร้านอาหาร บรรยากาศดี แสงกำลังสวย โอ้ย
ที่ไปจริงนางรอบก่อนเนี่ยผมไปดู
ไปหาเครื่องดื่ม อู้นี่ ห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้ รถเข็น กว้างใหญ่เนาะ เข้าไปดูกัน โอ้โหในนี้จะเย็นมากเลย ห้องอาหารนี่บอกตรงๆว่าหนาวเชียว แต่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ใครมาที่ห้องอาหารนี่นะพกเสื้อกันหนาวมาด้วยหนาวมากนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าจะได้ไม่ต้องนั่งนาน บรรยากาศ นี้เลย
บักม่วงที่บ่ได้ลงมาบัด มันบอกว่ากินเนื้อบักม่วงอยู่นี่หลายพุ่นเนาะ บักม่วงหยังวะ แม่นเขาฝากมาให้ลูกเขาบ่
ก็มีโต๊ะไม่เยอะ เพราะฉะนั้น รีบกินรีบไปเถอะ
เอา
จะได้มีคนมานั่งใช้พื้นที่ได้ด้วยนะคะ หนาวมาก
ขยะว่าถุงขยะเนาะ ว่าถุงยาง บ่เห็นดอกไปแนมเจ้าเก็บมานั่น คนมีเวียกของข่อย
เรื่องอาหารรถไฟนะครับ อันนี้เป็นข้าวหมกไก่ เขาจะฉีก แพ็กเกจแพ็คมาอย่างดี อันนี้คือ เขาทำสดใหม่อยู่ในครัวนะ แล้วก็แพ็คมา เพื่อให้เรานั่งกินที่นั่งเราได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี้เป็นอาหารแช่แข็ง
มาเป็นอาหารทำสด
แต่ตอนนี้เป็นอาหารทำสดแล้ว
ใช่
สมัยก่อนเรากินได้แค่ขนมจีบซาลาเปาหรือว่าอาหาร เวฟอันนี้คืออาหารทำสดเลย
ทำสดใช่เพราะเขามีครัวอยู่
อย่างนี้ดีกว่าน่ากินกว่า
นี่เขาทำสด
แล้วก็มีซุปมาให้ น้ำ1 ขวด
นะ
ราคา190 บาท ถึงเวลา ต้องการความอบอุ่นแล้ว วันนี้นี่ยัดมาแบบ นิ่วที่สุดเท่าที่ทำ <laughs> แทบไม่ออกเลย เพราะว่ามันหนาวจริงๆเมื่อกี้เนี้ยที่เราไป ที่ตู้ด้านโน้นนะ มันหนาวมากกว่า นี่เราอยู่ตู้ที่5ใช่ไหม ก็หนาวกำลังดี แต่เมื่อกี้ ตรงที่ไปกิน ห้องอาหารน่ะโคตรหนาว ถ้าใครไปที่ห้องอาหารนะ จะไปกินที่ห้องอาหารกรุณา เอาผ้าห่มไปด้วย มันหนาวมากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เขาจะมาปูเตียงเราแล้วนะคะ ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม ก็เริ่มมีความเย็น เฮ้งลงมาเล่น อบอุ่นแน่นอน
หมดแล้ว เนี่ยอะไรวะ
สบาย ข้างบนก็ไม่รู้สึกถึงแบบ อะไรสั่นไหวอะไรมาก นอนหลับสบายแน่นอน แต่ถ้าเราไปทางเหนือเนี่ย บางทีเขามีขึ้นเขาช่วงลำปางนะมะนาวอาจจะกลิ้งตกลงไปได้ <laughs> แต่ถ้าไปใต้
ไปยัง
ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่ามันเหมือนทางมันก็ตรงไม่มีขึ้นเขาอะไรมากนะคะ
ยัง
โอเค มันมาแล้วนี่
สีจิ้นผิงกับจีน
มีห่วง
เอ้ย
เอาไว้ให้เราเกี่ยวนะ
จิ้นผิงกับ ปูติน
ก็ม่านปิดได้เลยปรื๊ด
รัสเซีย แกเปรียบเทียบให้ฟังแล้วชัดเจน ว่า
ก็นั่งได้นะ
ไอ้
นี่
ปูตินไม่มีที่พึ่ง
มะนาวก็นั่งหัว
พอจีนเข้ามาก็
พอดีเลย
รับทันทีเลย
นั่งเล่นก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆจ๊ะเอ๋
แล้วตอนนี้จีน
คุณมนายก็อยู่ฝั่งนี้นะ
ยูเครนก็ไปซบจีนแล้วไปซบอเมริกาแล้ว
นั่งคุณมนายก็นั่งได้ นั่งพอดีหัวเรา
อเมริกาไม่มีอะไรเหลือแล้ว
แล้วก็มีนี่เลย เปิดไฟได้ด้วย แปะ
แล้วแต่
อันนี้ก็สายเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือ หมอนเราอยู่ตรงนี้นะ มีหมอนให้ ก็มีผ้าห่ม แบบนี้ให้เลย แล้วก็นอนเตียงบนกัน ดูปึ๊บ ฝั่งนี้ โอ้โหชิลมากชิลมาก เรียบร้อย